โอ้โห ตกใจตรงไฟเขียวเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะมีคลิปอยู่มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่ถ่ายไว้ถ่ายไว้อยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะไม้กั้นลงแล้วเฮ้ย หนูนะ อะไร ที่อะไรก่อน รถขบวนที่608ผ่านกม.ที่153/167168ชลบุรี ทยาครับผม ได้ฮิตาชิ ไม่ทราบหมายเลข น่าจะ453ครับผม608โอ้มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้ว น่าจะ453